โอเคครับ
อ่ะโอเคครับวันนี้มาร่วมงานเปิดสาขาใหม่ของชาชีเป็นยังไงบ้างครับพี่นนท์ครับ
ครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ได้เห็นแบบว่าเป็นเหมือนกับ การดื่มชาบนตึก เขาบอกว่าที่สูงที่สุด
สูงที่สุด
อืม
ในโลกเลยเพราะเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยครับแล้วมาข้างบนบรรยากาศก็
ครับ อืม
สุดยอดมากมันแบบรู้สึกถึงความขลังครับผม
เรียกว่าเป็นการกินชาที่สูงที่สุดของนนกุลไหมคะ
อืม
ใช่
ที่สุดในชีวิตเลย
<laughs> ใช่ ที่สุดในชีวิตแล้วครับผมแต่ชอบผมชอบความสูงอยู่แล้วครับก็เลยดีเลย
อุ๊ย
feel ดี
แต่แปลกนะหลายคนเขาจะกลัวความสูงแต่พี่นนท์ชอบความสูงเลย
มันตื่นเต้นดีฮะมันแบบใจตุ้มๆต่อมๆดื่มชาไปด้วยก็ทำให้เราสงบสุขสงบจิตสงบใจครับผม
อืม
อืมแล้วกิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างครับพี่ที่ได้ร่วม
ครับ กิจกรรมวันนี้โอ้มีเยอะอยู่ครับก็คือ ถ้าหลักๆก็อาจจะเป็นถ่ายรูปทั่วไปเนาะแต่ว่าที่ผมชอบมากก็คือเมื่อกี้เหมือนเขาจะให้ทำแบบเป็นโปสการ์ดเนาะของตึกมหานครแต่ว่าก็จะใช้พวกใบชาดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปสั่งชา ตรงบาร์นั้นด้วยทีบาร์ครับผม
อืมเป็นยังไงบ้างครับชาของที่นี่
อร่อยมากครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความ unique บางอย่างเนาะ แล้วก็ คือแล้วเขาเหมือนจะใช้เครื่องโดยเฉพาะของเขาเลย
ครับ
เห็นเขาว่าชื่อ Tree Espresso
อืม
ก็คือเหมือนจะเป็นผสมผสานความ ถ้าใครได้ดื่มกาแฟเขาบอกว่าเนี่ยมันจะเป็นเอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่เวอร์ชันของชา
อ่า
ชา
มันพูดไม่ชัดครับผม
อ่าฮะอืมแล้วมีตัวไหนที่พี่นนท์ชอบที่สุดตั้งแต่ชิมมาวันนี้
อืม ถ้าตัวที่ผมชอบที่สุดนะถ้าเป็น taste ส่วนตัวผมจะชอบไอ้ Green Grape Brew Tea ครับผมเพราะว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมเป็นมนุษย์แบบเวลากินข้าวก็จะชอบดื่มน้ำไปด้วยอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าอะไรที่มัน
อืม
light ๆเนี่ยมันก็จะสามารถทานคู่กับพวกอาหารก็ได้ครับผม
อืมอืมแล้วถ้าคนอยากจะเข้าวงการชานี้อยากจะแนะนำตัวไหนเป็นพิเศษไหมพี่
โอ้ผมว่าแล้วแต่เลยครับไม่มีผิดไม่มีถูกเลยเรารู้สึกว่าชื่อนี้มันดูน่ากินน่าลองก็ลองเลยครับมันไม่มีผิดไม่มีถูกเลยครับ
อืมอ่ะสุดท้ายอ่ะฝากได้เลยครับ
ครับก็อยากจะฝาก ชาจีนะครับแบรนด์ชาพรีเมียมนะครับที่มาถึงที่ไทยแล้วก็ให้ทุกคนได้ลิ้มลองกันนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะสาขาตึกมหานครนะครับผมรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ unique มากๆอยากให้ทุกคนได้มาลองกันนะครับที่ชั้น 74 ครับ
อืมแล้วพี่
ขออนุญาตแซวได้ไหมคะ
เออ
ความหวาน
แซวได้เลยไม่ต้องขออนุญาตครับผม
ล่าสุดมัน
เออ ล่าสุดมันยังไงคะพี่นนท์
moment หวานมาก
อ๋อ ก็คือไปไลฟ์สำหรับดรจิล Advanced Cream แล้วเหมือนกับว่า คือทางผู้ชมทางบ้านเขาก็ขอมาเราก็เลยเหมือนคุยกับพี่แอฟว่ายังไงก็เหมือนตามที่ไลฟ์ที่ทุกคนเห็นเลยครับว่า
อืม
โอเคถ้าถึงเท่านี้เราก็จะ
เออ
fan service อะไรอย่าง
อ่
อ่
นี้ครับผม
า
า
อะไรอย่างนั้นไป
อืม ครับได้แบบเตรียมกันก่อนมาก่อนไม่คือสดๆเลย
ไม่มี ไม่มีเตรียมไม่อันนั้นอัน
ก็คือเรียวเลยใช่ไหมคะพี่นนท์
คือ หมายถึงการกระทำใช่หมายถึงว่าก็คือเพราะว่าเป็นแฟนๆเป็นคนขอไงคือเรา
อ่า
ไม่ได้เราไม่ได้เตรียมอะไรมาก่อนอยู่แล้วว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม อืม
อืม
ตามนั้นพี่เขาก็จะเขินๆนิดนึงครับผม
อืมอืม
อืมแล้วตัวเราเขินไหมพี่เพราะว่ามันเหมือนจะเป็นแบบหวานออกสื่อครั้งแรกๆเลยมั้ง
ครับ ก็ใช่คือเราไม่ค่อยถนัดแบบ ทำแบบสวีทออกกล้องอยู่แล้วครับมันก็เลยจะ ยิ่งพี่เขาเนี่ยก็คือจะ ยิ่งไม่คุ้นชินเพราะงั้นเราก็เลยต้องมีการถามพี่เขาก่อนว่า
อืม
โอเคจริงๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วตัวพี่แอฟเหรอแล้วพอแบบมันเกิด
อืม
moment นั้นเกิดขึ้นแล้วตัวพี่แอฟเขาว่ายังไงบ้างแบบหลังจากนั้นแบบ reaction เขาอะครับพี่
ก็ตามนั้นเลย <laughs> ตามที่เห็นนะ <laughs> แต่ว่าคือผมรู้สึกว่าพี่เขาก็ ก็คำไหนคำนั้นสัญญาเป็นสัญญาก็บอกคุณผู้ชมไปแล้วว่าโอเคถึงเท่านี้ก็คือ
อ๋อ เท่านี้
อย่างนั้นครับผมใช่ใช่ก็เป็นไป
อืม เรียกว่าเขาก็คนจริงทั้งคู่เหมือนกัน
<laughs> ครับผมก็อย่างนั้นแหละฮะแล้วแต่
<laughs> คนจริง
คือเราก็รู้สึกว่า คือถ้าเกิดการทำแบบนี้มัน เราทำให้แฟนๆ happy แล้วก็โอเคครับผม
อืมหรือว่าจะเป็นตัวแบบแฟนๆเขาก็เห็นเราคู่เรามาสักพักหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ได้เห็น moment แบบนี้เกี่ยวด้วยไหมพี่
อืม
อาจจะน้อยมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ใช่ก็ใช่ <laughs> ก็ใช่ครับคือ
เออ
ไม่มีเลยดีกว่าเพราะว่าคือเราสองคนเป็น คือเราไม่ใช่ หวานออกสื่อไม่ค่อยชินครับผม
อืม
อืม
เรียกว่ามันจะเป็นไฟเบิกทางในการหวานออกสื่อของเราไหม
โอ้ไม่ไม่
<laughs> มันจะมีอีกรอบสองรอบสามไหม
ไม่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 ผมว่ามันแล้วแต่กรณีมากกว่าครับแต่ว่าเราคงไม่ได้ไป ทำอะไรอันนั้นมันในโอกาส
อืม
พิเศษที่มันเกิดขึ้นตามสถานการณ์เนาะมันก็เป็นอย่างนั้นไปครับผม
อืม
หลายคนชมเราว่าเราเป็นสุภาพบุรุษมีการแบบว่าขอถามพี่แอฟก่อน
อ๋อ
ว่าแบบโอเคไหมกับสิ่งที่ทำตรงนี้
คือผมว่าพอเราทั้งคู่ไม่ค่อยคุ้นชินกับการทำแบบนี้ออกกล้องเนาะมันก็เลยเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วครับผมว่าใครใครใครก็น่าจะถามแหละว่าโอเคไหมสะดวกไหมเนาะเพราะว่าไม่งั้นอยู่ๆทำไปเลยแล้วเดี๋ยว เนาะ
อืมมันอาจจะ dead air บอกไปบางคนนึง
มันใช่ใช่เพราะอย่างที่บอกคือพอไม่ได้เตรียมมาก่อนอ่ะ
ครับ
มันก็เลยต้องเกิดการถามหน้างานเกิดขึ้นคือถ้าเตรียมกันมาก่อนมันก็
อืม
สมมุติก็อาจจะทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วหลังจากจบไลฟ์ตอนนั้นมีการพูดคุยอะไรนอกเหนือกว่านี้ไหมคะแบบว่า อุ้ยแบบคนดูชื่นชอบ moment นี้อะไรเนี้ย
ก็นานๆทีละกัน <laughs> นานๆทีครับผมแต่คือผมรู้สึกว่า ไม่มีอะไรมากมายครับเราก็ไปกินข้าวกันปกติเราไม่ได้คุยเรื่องนี้เป็นพิเศษแต่เขาก็ว่าเนี่ยคนดูก็ happy นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมแต่หลังจากนั้นนี่คือคลิปเป็นไวรัลเลยนะ
เอาไวรัลเลยใช่ไหม
<laughs> คนแบบตัดช็อตนั้นช็อตแชร์กันแบบเต็มโลกโซเชียลเลย
<laughs> ก็ขอบคุณทุกคนครับที่เหมือนกับชื่นชอบแล้วก็ให้การสนับสนุนเนาะแต่ว่า
อืม
ก็ต้องยอมรับว่ามันจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆหรอก
เป็นการสวีทแฟน
<laughs> เพราะว่าเป็นมนุษย์แบบ ไม่ได้ชอบสวีทออกกล้องทั้งคู่ครับผม
อืม
อืม
ครับ
ครับอ่ะละ
อย่างนี้ขออนุญาตอย่างนี้น้องปีใหม่ได้ถามแบบได้คุยกับน้องปีใหม่ไหมว่าเรานั่งงานเลย
นั่นไง
เรื่องงาน
<laughs> เพราะว่ามันทุกอย่างมันเกิดขึ้นตรงนั้นแหละครับแล้วน้องปีก็ ผมก็ยังไม่ได้คุยกับน้องปีเลยใช่แต่ก็ไม่รู้ว่าน้องปีเห็นหรือยังครับ
อืม
อืม
ก็มันก็โอเคอยู่แล้วเนาะเพราะว่าแบบไอ้นี่แล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ไม่รู้เนาะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับผม
โอเค แล้วแบบอย่างเงี้ยพี่นนท์กลัวกังวลไหมว่าแบบถ้าเราแบบไปไลฟ์อีกรอบต่อไปก็จะแบบแฟนอาจจะแบบเซิร์ฟขอแบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออมันก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องดูอีกทีเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันคือมันไม่ใช่แค่ผมคนเดียวมันเป็นเรื่องของความสบายใจของ
อืม
พี่เขาด้วยเนาะเพราะงั้นเราเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีก็ได้ครับ
อืม แล้วขอถามได้ไหมว่าวันนั้นมันเป้าเรามันถึงเท่าไหร่เราถึงแบบได้ service ถึงตรงนั้นนะ
ผมไม่รู้ว่า ตกจิวสะดวกให้ตอบไหม
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับผมครับผมใช่
แต่ว่าก็เป็นเป้าที่เราโอเค
ก็เป็นเป้าที่ทางลูกค้าโอเคแล้วกันผมมาโอเคอยู่แล้วครับก็เราก็ไปทำงานครับผม
อืมอ่ะไหนๆก็พูดถึงอ่ะ
อัน อันนี้คือเป็น moment ที่แบบว่าใกล้ชิดสุดไหมคะแบบว่าเอาหน้าแนบแนบต่อหน้าสื่อหรือต่อหน้าแบบ
ครับก็ถ้าต่อหน้าสื่อนี่น่าจะใกล้ที่สุดแล้วเพราะว่า
นะ
ก็เขินทั้งคู่อะครับใช่ใช่ใช่แล้ว
อ่า
ครับผม
อืมแล้วถ้าแบบหลังกล้องหลังสื่อนี่อะไรที่เราหวานและ service กันที่สุด
โอ้บอกไม่ได้ <laughs> ไม่ออกสื่อครับผมใช่ใช่ใช่
<laughs> เออ โอเคอ่ะทีนี้พูดถึงเรื่องไลน์แล้วช่วงนี้
ช่วงนี้ก็
เป็นมหากาพย์
การไลฟ์สดมันแบบว่าเป็นไวรัล
อ๋อ ครับครับ
<laughs> เป็นไวรัล
มาก
ครับผม
มาก อืมมีโอกาสไหมที่พี่นนท์จะแบบแบบนำผลิตภัณฑ์ไป
อ๋อไม่คือผมอะยังไม่มีผลิตภัณฑ์เลยก็เลยไม่ได้คิดว่าแบบเออจะไปรบกวน
อืม
พี่เขาอะไรเงี้ยครับแต่ก็ดีนะผมรู้สึกโอ้มันทุกอย่างมันแบบกระตือรือร้นทุกคนแบบ
อืม
อืม
เออมันเป็นมหกรรมของจริงมันเป็นเหมือนปรากฏการณ์เออสุดยอดครับสุดยอด
อ่า
อืมอย่างพี่นนท์มองว่ามันจะแบบมันจะพลิกแบบวิกเขาเรียกเศรษฐกิจในของแบบ
พลิกเศรษฐกิจเลยเหรอ
แบบหมายถึงแบบวงการนักช็อปวงการ พ่อค้าแม่ขายอะไรเงี้ยออนไลน์เงี้ย
เออไม่รู้เหมือนกันฮะคือผมว่ามันก็ ดีแหละคือผมหมายถึงว่ามันก็กระตุ้นการใจใช้จ่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ดูเป็นคนๆไปแล้วกันว่าแบบเออถ้าตัวเองไหวก็ซื้อถ้าไม่ไหวก็อย่าเพิ่งซื้ออะไรเงี้ยครับแต่ว่าถามว่า
อืม
โปรโมชั่นที่ผมเห็นราคามันลด ก็ดีจริงก็ไม่แปลกใจว่าทำไมคนถึงแบบโอ้ช็อปกัน
อืมแล้วอย่างตัวของพี่นนท์เองแบบมีอย่างของแบรนด์ที่พี่นนท์กับพี่
พี่แอป
แอฟดูแลอยู่เนี้ยจะมีไลฟ์ช่วงไหนบ้างครับเนี่ย
หมายถึงดรจิว
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เหรอฮะ มันแล้วแต่ครับผมว่าคือแล้วแต่คุยเพราะว่าคือถ้าจะเอามาให้ตรงเป็นไลฟ์คู่อย่างเงี้ยคือมันก็ต้องคิวตรงกันทั้งคู่เพราะงั้นมันก็อาจจะยากหน่อยเพราะว่าช่วงเนี้ยพี่เขาจะเริ่มถ่ายละครละผมก็จะเริ่มถ่ายภาพยนตร์แล้วเหมือนกันคือก่อนหน้านี้มันก็จะหาคิวค่อนข้างโอเคแต่ช่วงเนี้ย
อืม อืม
ใช่คือจริงๆก็อาจจะได้คือถ้าเกิดว่าเราไม่งานยุ่งมากบางทีก็อาจจะ ได้ไปร่วมตรงนั้นก็ได้
มีโอกาส
มีโอกาส
แต่ก็ ครับผม
อืมแล้วถ้าสมมติแบบอยู่ดีๆแบบพี่ คนนั้นเขาติดต่อมาให้เราไป ออกไลฟ์ด้วยอย่างเงี้ยสะดวกไหมพี่
ไปขายอะไร <laughs> ผมไม่รู้จะไปขายอะไรใช่แต่ว่าคือสุดท้ายต้องดูคิวงานด้วยแหละครับเพราะว่าคือช่วงนี้อย่างที่บอกพอเริ่มถ่ายภาพยนตร์แล้วเนาะมันไม่สามารถไปเหมือนกับ
อืม
มันจะไม่ฟรีเท่าไหร่
อ่า
ครับ
อยู่ที่เวลานะ
ใช่ใช่
อืมแล้วอย่างนี้ปลายปีนี้จะมีแผนไปเที่ยวไหมนะมีเวลาไป
แล้วแต่ พี่เขาเลยครับเรายังไงก็ได้เราที่ไหนก็ได้
เราเคลียร์คิวได้ต้องรอทางพี่แอฟอย่างเดียว
เรา ต้องมีล็อกเผื่อไว้อยู่ก่อนอยู่แล้วครับใช่แต่ก็แล้วแต่สถานที่ที่เขาอยากไป
ครับก็คือถ้าพี่แอฟอยากจะไปอยากจะอะไร
ยกอยากแต่อยากไกลมาก <laughs> แต่อยากไกลมาก
อยากไงบ้าง
อยาก คือผมก็อยากประมาณโซนเอเชียอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดู
อ่า เออ
อืม
ส่วนใหญ่กี่วันนะพี่นนท์ถ้าแบบว่าแบบเอาแบบ ใกล้สุด
ก็ 5 ถึง 7 วันนะ5 ถึง 7 วันเพื่อให้รู้สึกว่าได้ไปเที่ยวอะไรนะ
ๆนี่ไปไกลได้เลยนะ ไปไกลได้นะ5 ถึง 7 วันเนี่ย
ใช่
เอ้ยแต่ถ้าไปไกลมันก็จะลดเวลา
ลดเวลา
อ๋
นะ
แล้วอ่
อ
การเดินทาง
า
แต่ถ้าโซนในเอเชียก็5-7
ก็หายไป
วันได้
อ่า
5 ถึง 7 วันเต็มๆเลยถ้าไปโซนเอเชียครับผม
อ่า
อืมแต่พี่นนท์ก็ไม่ได้มีแบบสถานที่ที่แบบเราดูไว้ในโทรอะไรอย่างนี้หรือว่าแบบแล้วแต่พี่แอฟ
เล็งไงไหมเออ แบบฉีกแนวไหมพี่นนท์
คือถ้าผมอ่ะคือถ้าผมก็จะทั่วไป
อ่าอ่า
เกาหลีญี่ปุ่นจีนโซนเอเชียอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าพี่เขาก็จะมีความอยากไปยุโรปอยากไปแอฟริกาอยากไปโอ้โหทั่วโลกเลยผมแบบ
อ่า โอ้ย
โอเค
เพราะช่วงนี้งานเยอะเนาะขอเอเชียก่อนนะ
<laughs> ใช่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 ครับ
อ่าโอเค
เออโอเคเนาะ
ได้ครับประมาณ
นะครับขอบคุณ
ค่
นี้ขอบคุณพี่นนท์ค
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ะ
รับ
นะครับ
เดี๋ยวอินเสิร์ต
เอามาเอาก่อนค่ะ